สวัสดีครับมาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนลนะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมจะมานะครับ แจ้งให้ดูวิธีการนะครับผมการกระทำของผม นะครับในการสูบน้ำนะครับหลังจากเราพ่นยาฆ่าหญ้านะครับผม ว่าสูบขนาดไหนนะครับผม เพราะหลายคนประสบปัญหาก็คือคุมหญ้าไม่อยู่ นะครับผมอันนี้คือมาให้เห็น ภาพจริงเลยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะ ผมไม่รู้นะถ้ามองนะครับจากในกล้องเนี่ย จะเห็น ปลายยอดข้าวนะครับผม อ่าล้อมแหลมเนาะล้อมแหลมก็คือโผล่พ้นน้ำมานะครับบางส่วนนะครับผม ก็คือแทบไม่เห็นต้นข้าวเลยนะครับผมเห็นแต่น้ำแต่ผมจะพาเดินดูเรื่อยๆว่า มันเป็นแบบนี้ทั้งแปลงนะนะครับผมนี่คือสิ่งสำคัญเลย นะครับผมในการสูบน้ำนะครับผมก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ย นะครับผมจะพูดเสมอว่านะครับผมต้องอัดน้ำให้นิ่งนะครับผม ความหมายของการอัดน้ำให้นิ่งนะครับก็คือการ สูบน้ำนะครับปริมาณ มากๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็นะครับ แช่ไว้ประมาณสัก หนึ่งวันถึงสองวันนะครับผมเดี๋ยว ต้นข้าวนะครับที่เขาอยู่ใต้น้ำนะครับผมเขาก็จะ ยืดนะครับผมยืดขึ้นมารับแสงนะครับผม ก็จะหนาตานะครับผม จะหนาตากว่านี้นะครับผมช่วงนั้นแหละ ที่เราจะ ใส่ปุ๋ยรุ่นแรกได้นะครับผม การใส่น้ำนะครับผมปริมาณเยอะๆแบบนี้มันดียังไงนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ใส่มิดแบบ ข้าวใต้น้ำนะนะครับผม อย่างนี้ก็เป็นแค่ การอัดน้ำธรรมดาครับผมหลังจากเรา สูบยาพ่นยาฆ่าหญ้านะครับและยาฆ่าหญ้าที่ผมแนะนำเกษตรกรเนี่ย ก็มีเกษตรกรนะครับผมถามถามเข้ามาว่า ข้าวโทรมไหมนะครับผม ข้าวโทรมไหมหลังจากพ่นนะครับ ก็คือยาฆ่าหญ้าที่ผมใช้เนี่ยตัวเนี้ยเขาจะไม่ค่อย อ่ามีผลกระทบนะครับผม ไม่มีผลกระทบต่อ ข้าวนะครับไหลนะ เพราะผมก็ใช้มาตลอดนะครับผม สองตัวเนี้ยนะผมถึงกล้าอัดน้ำนะครับเยอะขนาดนี้นะครับผม นี่ครับอันนี้ก็เดินมาดูนะครับมาถึงนะครับ กองนะครับผม ยาฆ่าหญ้านะที่ผม พ่นไว้นะครับผมก็จะเป็นพอลาโดนะครับผมแล้วก็บิโต้ยี่สิบ นะครับผมที่ว่าใช้บวกกัน นะครับอัตราส่วนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะบอกอีกทีหนึ่งอัตราส่วนคือ หนึ่งขวดหนึ่งซองต่อห้าไร่นะครับผมเข้าใจง่ายๆก็คือ หนึ่งขวดต่อห้าไร่นะครับผมหนึ่งซองต่อห้าไร่ นะครับประมาณนี้นะครับผม นี่ก็กันมานะครับผมตรงนู้นนะ ไกลควรเห็นได้ว่านะครับ อัดน้ำนะครับ เยอะนะ อ่าบางคนบอกว่าอัดเยอะไปหรือเปล่านะครับผมไม่เยอะครับผม เพราะว่าผมต้องการอัดให้ เขาท่วมนะครับยอดหญ้านะครับผมแล้วต้นหญ้าเนี่ยที่เขาโดนยาตัวนี้เข้าไป นะครับผม พอเขาอยู่ใต้น้ำเนี่ย จากเดิมเขาก็แย่อยู่แล้วพอเขาอยู่ใต้น้ำเนี่ยเขาจะเน่าเลย นะครับผมแล้วก็จะค่อยๆย่อยสลายนี่เลยนะครับเคล็ดลับสำคัญ นะครับผมในการทำนานะครับผม ช่วงแรกเนี่ยเราต้อง สูบน้ำให้ได้นะครับผม อ่าสูบน้ำให้ได้อัดน้ำให้ได้นะครับสำคัญ จะเอาหญ้าอยู่ไม่อยู่นะครับคือ ขั้นตอนนี้นะครับผม หลังจากพ่นยาฆ่าหญ้านะครับ นี่นะครับผมประมาณนี้นะ นะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับผมผมจะขอย้ำๆเลยนะ นะครับขั้นตอนนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวอีกประมาณสองวันนะครับผมผมจะใส่ ปุ๋ยนะครับผมเป็นสูตรสามสิบ ศูนย์ศูนย์ นะครับผมผมจะใส่ปุ๋ยสามสิบศูนย์ศูนย์ อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาติดตามให้ดูข้าวนะครับผมว่า ข้าวอ่ะ ที่ว่าพ่นยาไปเนี่ยนะครับ นี่นะครับผมเขาก็ทบไหม นะครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับผม และข้าวนะครับผมเห็นบางๆอย่างเงี้ยนะครับผม ถ้าใครติดตามช่องผมมานะครับแต่ก่อนนะ จะรู้นะครับว่าข้าวผมมาบางจริงนะครับผม แต่ก็บางแค่นะครับตอนเกี่ยวแล้วกับ ตอนข้าวเล็กนะครับคือยังไงนะก็คือตอนข้าวเล็กนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับผมนู่นต้นนี่ต้นนะครับผมแล้วก็ตอนเกี่ยวแล้วก็คือตอซัง ห่างจริงครับผมแต่ หลังจากนี้นะครับผมอีก สองสัปดาห์นะครับหลังจากใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับเดี๋ยวผมจะอัพให้ชมเป็นช่วงๆนะเดี๋ยวท่านก็จะลืม นะครับผมจะลืมภาพตรงหน้านะครับไปนะครับผมข้าวเนี่ยมันจะแน่นนะครับผม ก็คือบางล่างหนาบนนะครับผมทำง่ายนะครับผมข้าวสมบูรณ์ผลผลิตไม่ค่อย คาดเคลื่อนนะครับจะตามเป้า หรือว่าเกินเป้านะถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่ผมพ่นยาฆ่าหญ้าผมก็จะหว่านปุ๋ยเนาะอีกสองวัน นะครับผมหลังผมว่าหว่านหว่านปุ๋ยเสร็จนะครับผมผมก็จะปล่อยเนี่ยให้น้ำตัวเนี้ยนะครับ ปล่อยเลยครับถ้ามันแห้งก็ไม่ต้องไปเติมมันเข้านะครับผม อ่าแล้วก็จะไปเติมอีกทีนะครับผม อ่าช่วงข้าวนะครับผมหลังจาก สิบวันที่ผมหว่านปุ๋ยนะครับผมเพื่อผมจะไปใส่ปุ๋ยรอบที่สองนะครับที่ อ่าสิบสองวันจากการใส่ปุ๋ยรอบแรกเนาะ งงๆไหมครับผม ถ้างงๆก็สอบถามนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังต่างหาก นะครับผมตรงนี้ก็สำคัญนะครับผม ก็คือหลักการใส่ปุ๋ยของผมก็คือจะ รอบแรกกับรอบสองเนี่ยจะห่างกันสิบสองวันนะครับผมไม่ว่ารอบแรกจะใส่ที่อายุเท่าไหร่ รอบที่สองนะครับก็จะต้องใส่ อายุ สิบสอง วันจากรอบแรกนะครับผมโอเคนะ นะครับ ก็ พยายามจะย้ำนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเน้นเน้นแค่เรื่องการอัดน้ำนะครับผมก็จะพาเดินดู นะครับ ไม่ได้ว่ามี นะครับ สิ่งที่ว่าอ่า เน้นมากกว่านี้นะครับ อันนี้คือผมจะให้ดู เพราะเดี๋ยวเกษตรกรนะครับ บางท่านหรือว่าบางคนนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจหรือว่าที่จะ มีข้อสงสัยก็จะคิดว่าผมถ่ายแค่ตรงลุ่มนะ ถ่ายแค่ตรงลุ่มว่ามันเยอะแค่ตรงลุ่มหรือเปล่าน้ำนะครับผม ผมจะให้ดูว่ามัน มันเยอะนะครับผมอันนี้ผมจะเดินผมจะเดินสุดแปลงแล้วนะมองไกลๆนั่นก็คือ แพบเลยนะมองไกลๆนั่นก็คือแพบเลยนะครับผม เห็นไหมครับ หญ้าไม่เหลือครับผมอัดอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ ต้องอัดน้ำให้มันเยอะๆอย่างนี้ครับผม แล้วเราจะเอาหญ้าอยู่นะครับผมเพราะว่าหลายคนอาจนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาเก็บตอนหลังเนี่ยผมจะไม่แนะนำนะครับในการเก็บ อ่าหญ้าตอนหลังนะครับผมเพราะว่าอะไร นะครับถ้าเรามาเก็บตอนหลังเนี่ยนะครับข้าวเขาอะจะชะงักการเจริญเติบโต นะครับหรือว่าการแกล้งข้าวเนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะ ก็ การการแกล้งข้าวเนี่ยนะครับผมก็เคย นะครับผมผลผลิตนะครับผม แย่ด้วยแหละแย่ด้วยซ้ำนะครับผมแกล้งให้เขาแตกกอเนาะ แก้แกล้งให้เขายังไงอะประโยชน์ของการแกล้งข้าวคือ แกล้งให้ข้าวแข็งแรงแกล้งให้ข้าวแตกกอนะครับผมว่ามัน ไม่รู้ว่ามันเป็นหลักการอะไรเนาะ แต่ผมว่ามันมันจะเป็นแนวทางกระทบซะมากกว่านะครับเป็นการยืดอายุข้าวไปในตัวด้วย นะครับตรงนี้เหมือนไปหยุดการเจริญเติบโตของข้าวเนาะ ก็ในเมื่อเขาจะเจริญเติบโตนะครับเราก็ต้อง มีหน้าที่ที่จะเติมธาตุอาหารอย่างเดียว นะครับผมให้เขาเจริญเติบโตให้เต็มที่นะเขาเพื่อเขาจะได้ จ่ายผลผลิตให้เราเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะก็เดินกันมาพอสมควรแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเดินแค่นี้นะครับผมนี่นะครับจะให้เห็นเลยนะครับว่า อ่าผม อัดน้ำนะครับผมค่อนข้างที่จะ เยอะเลยทีเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ก็ลองเอาไป อ่าปรับใช้นะครับกับพื้นที่ของตัวอ่าของ พื้นนาตัวเองนะแต่ถ้าเกษตรกรนะครับผมท่านใดที่ว่ามีประสบปัญหา พื้นที่ไม่เท่ากันนะครับผม ก็ อัดให้มันเยอะๆอย่างนี้แล้วค่อยปล่อยออกก็ได้ครับผมปล่อยให้ตรงลุ่มๆเขาโผล่เพราะอย่าให้เขามิดมากเนาะเพราะว่าผมพ่นยาฆ่าหญ้าไป นะครับเดี๋ยวมันจะเน่าถ้ามันมิดนะครับผมที่ว่าคำว่าร้อยปากพันหลดก็ให้ยอดเขาโมโมอย่างนี้นะนะครับ นอกจากเราจะทำข้าวใต้น้ำก็คือห้ามพ่น ยาคุมวัชพืชนะครับผมถึงจะอัด มิดยอดได้นะครับเนาะ โอเคครับผมสวัสดีครับ